คเหนือในช่วงนี้กันต่อค่ะ
ช่วงนี้ไปเริ่มต้นกันที่หน่วยทหารเข้าช่วยเหลือประชาชนนะครับ โดยที่ทางมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เดินหน้าช่วยเหลือผู้ยากไร้ ช่วยสร้างบ้านหลังใหม่นะครับ ทดแทนหลังเดิมที่ชำรุดทรุดโทรม ให้ผู้ด้อยโอกาสนั้นมีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ พลตรีสันติสุขป้อมผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม เดินทางมาตรวจเยี่ยมกำลังใจกำลังพลชุดช่างจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ซึ่งได้ช่วยกันก่อสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับนางกมลสุโธวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ผู้ยากไร้ที่อาศัยอยู่กับบุตรสาวอายุ สิบหก ปี ในบ้านพักเลขที่ หนึ่งทับห้า ตำบลช้างคลาน อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เพียงสองคน เนื่องจากว่าบ้านหลังเดิมนั้นมีสภาพชำรุดทรุดโทรม หลังคารั่ว ห้องสุขาไม่ถูกสุขอนามัย ทำให้ผู้อยู่อาศัยซึ่งเป็นผู้หญิงทั้งสองคนต้องใช้ชีวิตด้วยความยากลำบาก
ผู้นำชุมชนและชาวบ้านจึงร่วมกันระดมเงินบริจาคจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างและประสานกำลังพลของมณฑลทหารบกที่ สามสิบสาม ช่วยเป็นแรงกำลังในการก่อสร้าง เพื่อช่วยสร้างโอกาสให้ผู้ยากไร้และด้อยโอกาสให้มีที่อยู่อาศัยที่เหมาะสมและปลอดภัยอันเป็นการช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสมหามงคลและเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งเจ้าของบ้านรู้สึกปลาบปลื้มใจและขอบคุณทุกภาคส่วนที่เข้าร่วมสร้างบ้านให้ด้วยค่ะ